มาโดยตลอด ได้เพียง สามสิบสาม คะแนนนะคะ แล้วก็เป็นประเทศที่จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศเป็นลำดับ หนึ่งร้อยสิบ นะคะ และคะแนนตกลงมาทุกปีในระหว่าง แปด ปีมานี่ นี่เหรอคะที่บอกว่าจะเข้ามาปราบโกง รัฐรัฐธรรมนูญปราบโกง เราปล่อยประเทศเป็นอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ เพราะ มันมีการทุจริตตัวงบประมาณ สามแสน กว่าล้านเนี่ย ไอ้สามล้านกว่าล้านเนี่ยนะคะ ทุจริตงบประมาณ สามล้านกว่าล้านเนี่ยอย่างมโหฬาร เชิงนโยบาย ที่ กิน ผลประโยชน์ของประชาชนโดยตรง อย่างเช่น นะคะ ค่าไฟฟ้าที่เราใช้กันอยู่นี่ ซึ่งรายละเอียดเราจะมีการเปิดต่อไปนะถือว่าเป็นนโยบายที่จะทำอย่างจริงจังก็คือการประกาศสงครามกับคอร์รัปชันค่ะ เราจะต้องลากคนโกงตัวใหญ่ๆ ไม่ใช่ปลาซิวปลาสร้อย มารับโทษ นะคะ ขึ้นศาลติดคุกให้ได้ มันเป็นมะเร็งร้ายจริงๆ และ มันทำให้ประเทศเดินต่อไม่ได้ งบประมาณปีละสามล้านล้าน เราเสียหายไปกับเรื่องของการคอร์รัปชันมากมาย เงินจำนวนมากไม่ถูกส่งลงไปถึงประชาชน คำในอดีตบอกว่าเหมือนมีไอติมหนึ่งแท่ง กว่าจะไปถึงพี่น้องประชาชนละลายเกือบหมดแท่ง แต่วันนี้ ร้ายแรงกว่าเดิมค่ะ มันไม่เหลือเลย และที่เป็นข้ออ้างนะคะในการรัฐประหารก็คือการที่จะมาปราบทุจริตคอร์รัปชัน แต่ท่านดูแล้วกันค่ะว่า แปด ปีมานี้ทุจริตคอร์รัปชันสูงขึ้นหรือไม่ นะคะ แล้วก็ทำกันอย่างไม่มียางอาย และที่สำคัญก็คืออ้างรัฐธรรมนูญปราบโกง แต่กลายเป็นว่าถ้าเราดูดัชนีนะคะ ความโปร่งใส ที่มีการวัดกันโดยสากลเนี่ยนะคะ
ได้ครับ ผมและทีมของผมวันนี้ทั้งหมดนะครับทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบัน ไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคไทยสร้างไทยเป็นที่เรียบร้อยภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่าผมไม่ได้มาเล่นๆครับ ผมกราบขอบพระคุณและผมขอรับมอบภารกิจจากคุณหญิงสุดารัตน์และผู้บริหารนะครับของพรรคไทยสร้างไทยในการที่จะกระทำหน้าที่ประกาศสงครามกับคอร์รัปชันภายใต้สำนักงานปราบโกงพรรคไทยสร้างไทยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ